เท้าเปียกแล้ว
ตอนนี้เดินมาเรื่อย ๆ นะคะ น่าจะระยะทางพันสี่ร้อยกิโลเมตร เออพันสี่ร้อยเมตรค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ
มีปลาด้วย
อ๋อ ตรงนี้สระแก้ว
นี่สักแก้วนี่สัก
นี่ไงสระแก้ว
อ้าวเรามาถึงสักแก้วแล้วเนี่ยอ้าวมากระบี่มันไม่ลงสักแก้ว
<laughs> อีกหน่อยก็กระบินละ ถึงแล้วนะคะสระมรกตอยู่ข้างหน้านะคะ น้ำใส
สามมรกตเลยเนี่ย
เราอยากลองจับน้ำ
ใสมาก
เอาหมวกใส่แล้วก็จะได้ลองจับน้ำตัวเองก็ใส่จะได้ไม่ต้องถือ
โอ้ยเย็นจัดเลย
เย็นที่ไหน ไม่เย็นนะเนี่ยน้ำไม่เย็นเลย
ไม่ได้
อ๋อเนี่ยที่เขาลงเล่นกันตรงนี้
แม่
อืมเสียดายแล้วสิ
ว้าวเย็นเจี๊ยบ
เออมานี้ได้ตัวเลื่อนป่ะ
จังถ่ายรูปเปล่ามาเร็วถ่ายรูปมาแล้วเนี่ย
ลง YouTube เขาเรียกอะไรนะพี่สิ คิงคองพาร์คสระมรกตกระบี่
ทำไมดูทำไมนี้มันนวด
เรานอนห้องนั้นแต่เราถ่ายห้องนี้ ยังเขาไม่ได้เปิดให้
เฮ้ยห้องทะลุกันด้วย
ไม่เหงาอะว่าไหม
อืม
ดูแบบไม่เหงา
ห้องทะลุกันด้วย
กลัวอยู่กันสองคนเหรอ
เออใช่
เป็นไง คุณสุนทรี
ใคร สวัสดีค่ะ โชว์ โชว์ห้อง โชว์ห้อง
ชัวห้อง ห้องทะลุกันด้วย
Hello เคาะประตูเคาะประตูเรียก ไม่ใช่พี่เบิร์ดกับปุ้ยเห
อืม
ฮัลโหล
รอ ปุ้ย นอนข้างเบส อ๋อ เออร้อนนะ
ฮัลโหลฮัลโหล
อยู่
เออ
อ้าว อ้าว
เอามาถึงทำลายของแล้ว
น้ำมันต้องสูงอีกหน่อยเนาะ
มันห้องมันตห้องมันต่อกันแตง
มีไว้ทำไมเนาะ
มีแม่เก๊กกระโดดน้ำ
เออ ห้องใจนะไว้โดดก็.